สวัสดีนะครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับผมสวัสดีพี่น้อง FC นะครับ เดี๋ยววันนี้มากับบรรยากาศ แบบทงไฮทงหน้าด้วยครับผมทงไฮทงหน้าอยู่กับดอยด้วยครับผมฝั่งปุ่นเป็นดอยนะครับผมฝั่งนี้เป็นทงนา
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อาจสิบ่มีเห็ดด้วยพี่น้อง
มาเฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งกะคือ
ครับผม
มาให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศค่ะ
ชมบรรยากาศ ครับผมทงไฮทงหน้าเนาะสกิมเนาะ
จ้า เป็นหน้าขันบันไดของชาวกะเหรี่ยงเด้อค่ะพี่น้องเป็นหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยงเพิ่นเฮ็ดงามงามเขาเพิ่นงามแฮงเนาะ
ครับผม แต่ผมไม่เห็นอ่ะผมถึงในความสามารถของเขาเนาะแต่ผมอิจฉาคนอยู่นี่พี่น้องเบิ่งเพิ่นอยู่กับธรรมชาติเนาะ
ไป
ทิวเขาไปพี่น้องภูเขาบ้านอยู่บนดอยนะครับผมสวยงามนะครับ บรรยากาศทงไฮทงหน้าเพิ่นนะครับเขางามอีหลีพี่น้องเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ
เบิ่งระบบน้ำ
ระบบน้ำเพิ่นพี่น้อง จากที่สูงลงไหลหาที่ต่ำครับและมีทุกไฮหน้าเนาะที่เป็นแบบนี้เนาะ งามอีหลีครับ พูดนะเขาเพิ่นกำลังงามๆเลย แต่คิดว่าปลานี่สิบ่มีดอกหน้าปลาน่ะอยู่ในลำห้วยซะมากกว่าเนาะ
นี่คือหมู่บ้านห้วยริน
บ้านห้วยริน
จ้ะบ้านห้วยรินเนาะพี่น้อง
อาจจะเป็นของเขตตำบลแม่ละน้อยเนาะเพราะว่าอยู่ติดอำเภอแม่ละน้อยเด้อครับผม
เฮ็ดกะ บ่มีละค่ะเฮ็ดสงสัยเฮ็ดสิวายเนาะ
ครับผม ว่ายแล้ว
อาจจะรอชุดใหม่หรือว่าอาจสิบ่มีอาจสิบ่ออกเลยก็ได้ค่ะพี่น้องเพราะว่า
รอบปีหน้า แม่นครับเพราะว่า
มันจะปลายปีแล้วเนาะ
เราก็ถามคนในพื้นที่เพิ่นแล้วเนาะ
สิงหากันยาจ้ะ
ว่าเฮ็ดนี่เพิ่นว่าเบิดแล้วสิแม่พี่น้องก็สิเหลือเห็ดโคนครับผมเห็ดโคนเห็ดปวกแต่ว่าเฮานี่บ่รู้เลยว่าเขาสิออกอยู่บ่อนใด เฮาบ่รู้เลยครับผม
ก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ก็เลยพาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาของชาวเขาเนาะค่ะคือชาวกะเหรี่ยงค่ะพี่น้องอู้สุดยอดงามแฮง
ครับผม ครับผม มื้อนี้เฮาก็มาในชุดนักท่องเที่ยวเด้อพี่น้อง
<laughs>
ชุดเที่ยวกับชุดให้เฮ็ดชุดเดียวกันเด้อครับ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง รายล้อมด้วยภูเขา
แม่น
ค่ะหมู่บ้านเพิ่นนะคะ ธรรมชาติบรรยากาศดีค่ะ
แม่นครับบ่ต้องถามว่าอากาศดีส่ำใด
จ้ะ อากาศดีแฮง
เบิ่งหน้าตาก็รู้ครับผมสดชื่นอากาศสดชื่นอีหลี
ค่ะ
อากาศดีครับผมเย็นสบายเนาะ
คนแถวนี้เพิ่นคือสิบ่เป็นโรคระบบทางเดินหายใจเนาะ <laughs>
บ่ เป็นดอก
เพราะว่าอากาศเขาดีอีหลีค่ะพี่น้อง
สิขาดเนี่ยทหารทะเลเนาะ คันนาเพิ่นก็บ่ค่อยใหญ่นะครับคันนาพอย่างได้ แต่ว่าเขางามอีหลีพี่น้อง นี่เป็นหน้าดำนะผมเป็นหน้าแบบดำมือนะครับผมบ่ได้ใส่รถดำนะครับเป็นดำมือ
ก็สิปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเนาะค่ะ
แม่นครับผม เบิ่งระบบน้ำเพิ่นก็จะซี่แล้วพี่น้องเนี่ย
แต่เพิ่นก็ปลูกบักฮุ่งเนาะมะละกอนะคะพี่น้องบักฮุ่งเพิ่นก็ปลูกไว้หลายๆถามเพิ่นเพิ่นบ่รู้จักตำกินดอกเพิ่นว่า
แม่นครับ เพิ่นว่าปลูกให้หมู
ปลูกมันมาสุกให้หมูเพิ่นว่าพี่น้องบักฮุ่งดกดก
ปลูกในสุกให้หมู ผมเราจะกินแต่บ่ฮงจนว่าก็บ่ได้กินเพิ่นเอาไว้ให้หมู
อ้าวหลุมหยังนี่ หลุมปลาบ่
จัก บ่นะสิมีหลุมปลามาแต่ไสอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดหลุมให้น้ำไหลลงละ
โอ้ยหลุม
งามแฮงเนาะ ชมบรรยากาศแบบ ชาวเขาชาวดอยนะครับผม วิถีชีวิตเพิ่นอยู่แบบ ก็บ่ได้ว่าแบบอัตคัดเด้อผมบ่ได้ว่าอัตคัดเด้เพิ่นก็มีอยู่มีกินเด้
จ้า
เพราะว่าเพิ่นสามารถ
ข้าวโพดปลูก
เฮ็ดการเกษตรได้ตลอดทั้งปีเนาะ
ปลูกผักปลูก
ปลูกผักแม่นครับผมข้าวโพดเป็นข้าวโพดอาหารสัตว์เด้อครับผม บางคนก็ปลูกบักฟักบักแฟงแล้วก็กะหล่ำเนาะ
จ้า
กะหล่ำปีกะหล่ำห่อประมาณนั้นครับผมเห็นปลูก บรรยากาศ
พี่น้อง
เดี๋ยวขอเบิ่งทางในเองเนาะ
เบิ่งข้างในอีกค่ะว่าเขามีหยังแหน่สาวจิมบ่เคยมาค่ะ
แม่นครับผม
ก็เลยแวะมาเบิ่งเลยค่ะ
ครับ
แวะมาเบิ่งก็มาเห็นนี่แหละ ก็เลยอยากให้พี่ให้น้องเห็นนำเนาะก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งค่ะ
ครับผม ปูนสูงๆพุ่นภาษาจีนปูนสูงๆเห็นบ่พุ่นถ้าบนเป็นไร่ข้าวโพดนะครับผมบนดอยสูงๆปูนเป็นไร่ข้าวโพดครับ
จ้า
ระบบจัดการเพิ่นแบบเฮ็ดได้เรียบร้อยดีเลยพี่น้องนี่คันหน้านิดหน่อยนะครับผม
น้ำบ่ขาด
น้ำนี่บ่ขาดเลย เบิ่งต้นเขาเพิ่นงาม เป็นเขาดอยนะครับผมมาคิดต้นเขาอาจจะบ่สูงคือทางอีสานเฮาเด้อครับผม อาจสิบ่สูงปานนั้น เบิ่งลักษณะแล้วอาจสิบ่สูงปานนั้นครับ เป็นเขาดอยนะครับ ก็ปลูกทุกอย่างกันเด้อพี่น้องมีตะไคร้มีบักนาวกันเด้อครับ
มีตะไคร้
ตะไคร้ เบิ่งน้ำเพิ่นว่านี่ อิจฉาน้ำเพิ่นเบิ่งพี่น้อง แล้วแต่สิเอาใส่หน้าแต่เอาใส่ซ้ำได้ก็ได้นี่ นี่ตะไคร้ตัวนี้นี่น่าจะเป็นตะไคร้หอมเนาะ
แม่น
เป็นตะไคร้หอมมีผักขานะครับ เป็นข้าวโพดตัวนี้ข้าวโพดอาหารสัตว์ด้วยครับปลูกไว้นี่ เบิ่งมะละกอเพิ่นหรือว่าบักฮุงเฮานี่แหละพี่น้อง
ก็จิ้มหาซื้อในตลาดบ่มีค่ะ
นี่ครับ
ในตลาดเพิ่นบ่มีขายอยู่นี่เนาะอำเภอแม่ลาน้อย
บ่มีขาย ถ้าเห็นเจ้าของเขาเนาะที่ขอซื้อจักหน่วยนะ
แต่เขามาในนี้โอ้โหมีแต่ต้นมะฮุงดกคักพี่น้องข้างทางเบิ่งเสียงน้ำไหล
เสียงน้ำไหลน้ำคลองเนาะน้ำห้วย เบิ่งข้าวเพิ่นพี่น้องตัวนี้เพิ่นบ่ทันได้ใส่น้ำเนาะ
แม่น
แต่ว่าใส่เพิ่นก็บ่ยากเพิ่นเปิดใส่ข้าวเดียวครับเพราะว่ามีระบบน้ำอยู่เทิงพุ่นปล่อยน้ำลงมา ข้าวเพิ่นงามครับบ้านริมดอยเด้อพี่น้องบ้านกลางดอยในหุบเขาก็ว่าได้ เป็นบรรยากาศที่ในเมืองกรุงเนี่ยหาบ่ได้เด้อครับผมบรรยากาศแบบนี้ ท่านี้เป็นต้นมะกรูดใบมะกรูด
ใบมะกรูด ข้างทางเลย
ข้างทาง
หอม ดกกระดกงามกัน
นี่บักเขียบก็มีเลยพี่น้อง บักน้อยหนา
เบิ่งบักฮุงแหม่
บักฮุงหลายครับงามนำหนา บักฮุงมะละกอ
เป็นหมู่บ้านที่
น่าอยู่เนาะ
น่าอยู่คักค่ะ
อากาศดี สุดยอดครับผม ชาวบ้านเพิ่นอัธยาศัยดีนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใส มะละกอ ดก
ลูกแห้ง
อาหยิบเอาโลดหน่อยนึงอนุญาตเหรอ <laughs> โอ้วัยรุ่น
มาเบิ่งไก่แม่มาเบิ่งไก่
เนาะนี่แหม
กลางหน้าเพิ่นแหม
ข้างหน้าบ่เห็นเจ้าของหน้าเพิ่นเด้
จ้ะเพิ่นว่า เคยถามอยู่เพิ่นปลูกให้หมู
ปลูกให้หมูแต่หน่วยใหญ่ แต่คนดอยเพิ่นน่าสิบ่รู้กินตำบักหุ่งแล้วพี่น้องเอ๊ะนี่พันธุ์ใดคือก้านดำๆเหลืองๆนี่ก้านม่วงๆนี่แหม นี่แหม เป็นพันธุ์อีหยังเนาะดกคัก ย้อนว่าเขาได้น้ำดีนะครับผมน้ำดี ก็เลยดกนี่ แนวใส่ต้มไก่ต้มอึ่ง
ยอดบักขามอ่อนค่ะ
มัก <laughs> ยอดมะขามอ่อน
งามคัก
<laughs> งามอีหลี บรรยากาศสุดยอดเนาะ
มีตัวอย่างตัวแนวใบบักกูดตะไคร้ก็ก่อใหญ่ใหญ่พี่น้อง
แม่นครับผม
ตะไคร้เพิ่น
พูนเนี่ยไป ฟังตรงหน้าพี่น้องเห็นบ่เห็นกอไผ่บ่ไปครับพี่น้อง มีแต่นอเลยครับผมนอเต็มเลยแต่ผมว่าบ่แม่นหน่อไม้ปลูกดอก สิเป็นธรรมชาติซะมากกว่าแหละ เพิ่นคือสิบ่ปลูกดอกเนาะหน่อไม้เนาะ
แม่นหลายค่ะ
นี่ครับผมเป็นชีวิตที่น่าอิจฉา วิถีคนดอยนะครับผม
เขาไปทางในหมู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะว่า
เดี๋ยวเราสิเข้าไปทางในหมู่บ้านเบิ่ง เฮาก็บ่ได้ว่าไปสิไปถ่ายหม้องเพิ่นหลับเพิ่นนอนนะครับถ่ายแต่นำเขตหมู่บ้านเพิ่นนะครับ
เพิ่นก็เป็นชุมชนกะเหรี่ยงเนาะค่ะเพิ่นก็เว้า ไทยบ่ได้เนาะค่ะเพิ่นก็เว้าภาษากะเหรี่ยงขนาด เฮาเว้าไทยเพิ่นก็ยังฟังบ่ออกเนาะ ค่ะ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็คนโบราณเนาะเพิ่นก็บ่รู้ภาษาไทยปานใดจ้ะพี่น้องบ่รู้เลยแหละฟังบ่ออกเลยค่ะ
กินหมากกินหมากด้วย
นี่เพิ่นก็กินหมากคือบ้านเฮาแหละต้นหมากเออ
กินหมาก ไม่เป็นครับอ๋อกินหมากนี่หมาก
<laughs> นี่หมากอ๋อ
<laughs> กินหมากแล้วก็นี่เหรออันนี้อะไรครับ
มีหมากมีเปลือกคือบ้านเฮาคือกันตัว
นี่
โอ้
เป็นภาษากะเหรี่ยง
ปลากะเหรี่ยงบ่รู้เรื่องเลยพี่น้อง
อันนี้เปลือก
อืมเปลือกคือบ้านเฮาแหละ
ก็สิคล้ายๆ ไอ้ สีเสียดเลยเนาะ
เออบ้านเฮา
คล้ายๆสีเสียดเป็นหาดแล้วก็มี
คล้ายๆกัน แต่เพิ่นมีปูนมีหยังคือ
หมาก อันนี้อะไรครับ
บ้านเฮา
ปูน เปิดได้ไหมครับเปิดด้วยไหม
Pokoknya sedom.
อ๋อ
อ๋อปูน
นี่ปูน นี่ปูนขาวอ๋อ
เออปูนคือบ้านเฮาเนาะ
อ๋ออันนี้พลู
อ๋อ มีผ
อันนี้พูลู
มีภูคือกัน
<laughs> อันนี้ดีเนาะนี่เนาะอันนี้โอ้งาม ของโบราณ
ของโบราณค่ะ
ใส่นี้ นี่ใส่นี่ป่ะ
จ้ะ
อ๋อ อันนี้ใส่นี่เออ ดีเนาะ <laughs> งามเนาะนี่
งาม
คือไปไพศาลเอา
แม่น
แต่เสียดายเนาะคุยกันบ่รู้เรื่องกี่ได้ถามเพิ่นว่า
<laughs> คุยกันบ่รู้เรื่องค่ะ
อืม
ยายน่ะเพิ่นก็อายุ
อายุ
90กว่าแล้วเด้อจ้ะแต่เพิ่นแข็งแรงดีเนาะ ชาวกะเหรี่ยงเพิ่นกินผักกินหยังเนาะเพิ่นกินแบบ ธรรมชาติเนาะธรรมชาติบ่มีสารเคมีค่ะพี่น้อง ร่างกายเพิ่นก็เลยแข็งแรง สิ
ครับเดี๋ยว
ไปต่อเนาะพี่น้อง แม่นค่ะเดี๋ยวเข้าไปทางในเบิ่งจักหน่อย
เข้าไปอยู่ ไปกลับกันครับ
จ้ะ
ครับ
ค่ะกลับก่อนเด้อจ้ะ
ครับ
ค่ะ
กินอะไรดี ดีเมนู กาแฟ
กาแฟเอาเป็นแบบไหนคะคาปูชิโน่
เอาแบบ
ลาเต้
เอาแบบที่อร่อยที่สุดในร้านนะ
เอสเปรสโซ่ไหมคะ
จ้ะ
เอสเปรสโซ่จะมีนโซ่สารน้ำ
ก็ชาเขียว
เอสเปรสโซ่หนึ่งชาเขียวหนึ่ง รอแป๊บนึงนะคะ
เป็นกาแฟ กินหม่องชมวิวได้ครับผม
ชมวิวเนาะ
จุดชมวิว มีกาแฟ มีลูกชิ้น นี่มีชุดนี้ด้วย ชุดเช่าเขานะครับผม แล้วก็มีกระเป๋า เป็นจุดชมวิวนะครับ ผมเป็นทางไปอำเภอไอ้บ้านห้วยห้อมนะครับ บรรยากาศพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสก็มาได้ครับนี่ ข้างล่างเนี่ยจะเป็นสวนข้าวโพดนะครับโอ้เป็นสวนไหมเขาเรียกว่าไรข้าวโพดเนาะแต่สวนก็สิน้อยๆเนาะ ข้างล่างโอ้น่าจะเป็นบ่อน นั่งชมวิวเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่ เฮ็ดจากไม้ไผ่กับใบตองตึงนะครับผม เฮ็ดเป็นรูปเรือ แล้วก็มีห้องน้ำพร้อม
น้องลงไปเบิ่ง ย่างลงไปนี่ดินี่ นี่ลงไปนี่จ้ะ แวะข้างทางเนาะค่ะ อันนี้คือข้างทางที่เฮาแล่นไปหาเห็ดซุมื้อ
แม่นครับแล่นหาเห็ดซุมื้อ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาค่ะพี่น้อง
ถ้าฝนตกยามคืนน่ะ ยามเช้าๆมาก็จะมีเป็นเมฆเนาะเป็นเมฆเป็นหมอกแต่นี่ฝนบ่ตกเลยครับ
เป็นทะเลหมอกมาก
บรรยากาศดี บรรยากาศดีบางร้านกาแฟนะครับ บรรยากาศร้านกาแฟลมพัดเย็นสบายเนาะ
แม่น คือฝนจะตก
นี่ พู้นม่วนตกแล้วบ่ทางพู้นพูดไกลๆพู้นแม่นแท้ๆเลยพู้นเนาะ แถวนี้ส่วนมากเพิ่นสิมีแต่กาแฟสดเด้อครับ
กาแฟสดค่ะ
กาแฟสดกาแฟ จากในห้วยห้อมบ่
ตาละอูค่ะ
อ๋อละอูบบ้านละอูบ
ค่ะ
แถวนี้กาแฟขึ้นชื่อเนาะบ้านละอูบเนาะ
บ้านละอูบ้านห้วยห้อม
คนชงก็สวยครับกาแฟก็อร่อย
อันนี้คือได้ชิมแล้ว
กินหลายครั้งแล้ว
อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยครับผม ชาเขียวกาแฟสด
เลยพาพี่พาน้องไปหาเห็ดค่ะเห็ดบ่ออกก็เลยพาพี่พาน้องมาเที่ยว
แม่นครับ
<laughs>
ชุดเที่ยวกับชุดทำงานชุดเดียวกัน ดินเพิ่นดีดีเนาะ เบิ่งดินเพิ่นนี่เป็นตาปลูกของงามพี่น้องซะพ่อเขาปลูกข้าวโพดงามนี่ บรรยากาศสุดยอดเลย
สวยงามค่ะ
จากไม้ไผ่ด้วยครับผมตอนนี้เฮ็ดจากไม้ไผ่ ข้างบนกับใบตองตึงเนาะ ใบตองตึงเอาสังกะสีแล้วก็ใบตองตึงทับอีกเทื่อนึง โอ้เย็นดีครับ
โอ้ยบรรยากาศแหม
ถ้ามานอนเด่นดีเนาะยามคืนเนาะคือสิหนาวเนาะ
<laughs> กางเต็นท์นอนเนาะ
บ่ต้องย้านยุงเลยนี่
นี่กางเต็นท์ค่ะนี่
เฮ้ยบ่กางแล้ว
กางเต็นท์นอนเลยจุดชมวิวพี่น้องยามมื้อเช้าช่วงหน้าหนาวเนาะ
แม่น
โอ้ยเหมาะเลยค่ะ
บรรยากาศดีครับ
กาแฟสดบ่เชิด
กาแฟสดจากบ้านละอูบ
หอมหอม
บ้านละอูบกลับไปจากนี่ประมาณ10โลเนาะ ประมาณ10กว่าโลบ้านละอูบ ละอูบแล้วก็แห้วหอม
หอมกาแฟสด หอมคัก แต่ก็สิ ตาแข็งเลยเนาะ
แม่น
<laughs> กาแฟสดนี่นอนบ่ค่อยหลับค่ะคันกิน
<laughs> โอ้หน่อไม้พี่น้องเต็มอยู่ <laughs> พูนปลาเห็ด
เอาหน่อไม้หลายแท้
ถ้าเข้าป่าไปพุ่นถ้าช่วงเห็ดออกมีแน่นอนครับเห็ดพุ่น ช่วงเห็ดออกนี่มีแน่นอนครับ
ป๊ามีแต่กอไผ่เบิดตัวนี้
ข้างล่างเป็นป่าข้าวโพด วันนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศงามๆเนาะ บรรยากาศสวยงามทั้งภาคเหนือนะครับผมจังหวัดแม่ฮ่องสอนนี่ถือว่าเป็น เมืองในหมอกเนาะ
จ้ะ
เป็นเมืองในหมอกครับผมส่วนมากนี่ยามเช้าถ้ามีฝนตกยามคืนยามเช้ามานี่น้ำหมอกเต็มเลยแหละสวยงามนะครับแล้วก็เป็น แหล่งปลูกข้าวโพดนะครับโพดนี่งามที่พี่น้องเพิ่นปลูกแบบชาวบ้านปลูกนะครับผม ข้าวโพดอาหารสัตว์ซะส่วนมากนะครับแล้วก็ปลูกกะหล่ำ
ภูเขา
แม่นครับผม
เขาไร่จ้ะ
แม่นครับมื้อนี้ว่างๆเนาะก็พาพี่น้องมาชมมาเที่ยวนะครับผม ก็เชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวเนาะจังหวัดแม่ฮ่องสอน มีโอกาสกลับมานะครับผม สกิมลาพี่ลาน้อง
กับพาพี่พาน้องมาเบิ่งธรรมชาติเนาะธรรมชาติของทางภาคเหนือค่ะ
ครับผม
อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนจ้ะพี่น้องสวยงามค่ะบรรยากาศดีค่ะ
ครับ
น่ามาเที่ยวแรงจ้ะ
เดี๋ยวก็อีกบ่กี่มื้อบางทีเราอาจจะได้เดินทางกลับอีสานเนาะคิดว่านะครับคิดว่า <laughs> ก็บ่แน่บ่นอน
ก็ รอเบิ่งรอชมเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผม อืม
คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละเนาะค่ะ
ครับผม
เพราะว่าเข้าป่าหาเห็ดก็ เห็ดเพิ่นบ่มีค่ะเห็ดเพิ่นก็เริ่มวายแล้วเนาะจ้ะ
ครับผม บ่มีแล้ว
นี่มาถึงชุดเก็บเห็ดแล้วค่ะพี่น้อง
มาถึงจุดเก็บเห็ด
ก็เลยได้โอกาส พาพี่พาน้องมาเบิ่ง
เก็บบรรยากาศอันสวยงามเนาะของอำเภอแม่ลาน้อยเนาะ
บรรยากาศจ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศเนาะค่ะ
ครับผม
ซุมื้อก็เห็นอยู่แต่นำป่า
แม่นครับ
<chuckles>
<laughs> นี่แหละพี่น้องครับว่าเที่ยวยังไงให้ได้เงิน เนาะเที่ยวใดให้บ่ได้เสียเงิน
<chuckles>
ในกระเป๋านี่คือเที่ยวแบบนี้ครับผมนี่เที่ยวไปพร้อมได้เงินพร้อมได้ความสุขไปพร้อมเนาะสกิม
จ้ะ
ครับผมแล้วก็เจอกันทริปหน้านะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ